เป็นอย่างไรบ้างท่านโหรา เราจะหากุมารีที่สมบูรณ์แบบที่สุดได้หรือไม่
ตามที่ดิฉันศึกษาจากตำราและจำนวนเด็กที่คัดมาตรงตามคุณสมบัติที่ระบุไว้ทุกประการ
แต่เรากลุ้มใจ ว่าการกระทำแบบนี้จะเป็นการไม่สมควรหรือไม่
เจ้าชายกลุ้มใจเรื่องอะไรคะ
จริงอยู่ ตามโบราณ การครองเมืองที่สืบทอดต่อกันมา แต่เรากลับคิดว่าการกระทำแบบนี้จะเป็นการทรมานจิตใจเด็กๆเพราะการเป็นกุมารีนั้นต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง สมัยนี้มันไปถึงไหนกันแล้ว
แต่ดิฉันคิดว่า ธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่โบราณเราควรรักษาและเก็บมันไว้เพื่อขวัญและกำลังใจของประชาชน
ถ้าท่านคิดแบบนั้น เราก็สบายใจ
วันนี้ครูมีเซอร์ไพรส์ จะมีผู้ที่เคยได้รับตำแหน่งกุมารี มาให้ความรู้กับพวกเรา
ครูครับ เขาพูดภาษาไทยได้ปะครับ
7 ภาษา
ก็อย่างที่บอกไงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่จะมาเป็นกุมารี
ครูแนะนำตัวเธอเลยก็แล้วกันนะ นี่คือพี่จีนา ผู้ที่เคยได้รับตำแหน่งกุมารีจากประเทศเนปาล
ยินดีที่ได้รู้จักนะเด็กๆทุกคน
ทำความรู้จักกันไปก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวครูมีธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูมา เชิญนะ
หน้าตาพี่เขาสวยมากเลยเนาะ
ว่ายังไงล่ะนักข่าว มีอะไรพี่ช่วย
คือว่าตอนนี้กำลังทำสกู๊ปที่ประเทศเนปาลค่ะ เรื่องกุมารีเทพ
นี่ช่างเหมาะเจาะจริงๆเลยนะ พี่กำลังสอนนักเรียนเรื่องนี้อยู่พอดี แต่พี่ได้ข่าวว่า สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะเกิดแผ่นดินไหวมาเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ แล้วก็ทางเราก็ได้รับเงินพระราชทานมาอีก10 ล้านบาทค่ะ
พี่เห็นว่านะ เรื่องกุมารีเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
ไม่สู้ดีหรอคะ เป็นเพราะเหตุผลทางการเมืองหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ วันไหนว่างๆเนี่ยแวะเข้ามาหาพี่พี่จะพาไปกินข้าว และพี่ก็จะแนะนำ อดีตที่เคยเป็นกุมารีให้เรารู้จัก
อืม ดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอเช็คคิวงานก่อน แล้วเดี๋ยวจะแวะมาหานะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ